สมมุติประเทศไทยเป็นแบบความมั่นใจ ความเด็ดขาด และเกิดกรณีทหารไปเหยียบกับระเบิดที่ประเทศตัวเองด้วย เขตพื้นที่ในประเทศไทยและเหยียบ และรัฐบาลเนี่ยขณะนี้เป็นแบบเกาหลีใต้ คุณว่าอะไรจะที่บอกมันมีกลเม็ดเด็ดพาย มันมีโยงใยเรื่องผลประโยชน์มันเลยทำอะไรไม่ได้ เลยไม่สามารถทำแบบเกาหลีใต้ได้ เกาหลีใต้ คนของเขาโดนคิวเป็นเด็กหนุ่ม อายุ 23 ตุยอยู่ในรถอีกเขมรเลยว่าตุยเพราะอะไร เกิดจากภาวะโดนซ้อม ขาดสภาวะขาดอาหารน้ำแบบไหนหรืออะไรเขารู้หมด เขาประกาศตูมเดียวถ้าไม่จัดการพวกแก๊งสแกมเมอร์อย่างนั้นนะ เขาส่งคนเข้าไปเลยเขมรศิโรราบกลัว เพราะถ้าเกาหลีโกรธนะเกาหลีใต้โกรธเมื่อไหร่นะมึงโดนถล่มยิ่งกว่าไทยอีกไม่ได้ถล่มแค่ตรงไอ้กองบัญชาการทหารอย่างเดียวแล้วมึงเอ้ยถล่มทั้งเมือง ไอ้ฮุนเซนมันรู้นี่เล่นกับใครอ่ะไอ้คนนี้ไม่เท่าไหร่หรอกไทยไงไอ้เสียไม่เท่าไหร่หรอกกูเล่นได้ไม่กล้าหรอกคิดตุ๊ด ประเทศไทยใจอ่อนประเทศไทยใจดีประเทศไทยอย่างนั้นอ่อนแอนุ่มนิ่มนี่มันคิดแบบนี้ไทยก็ต้องยอมมัน เนี่ยเป็นได้อย่างเงี้ยนะ อ่ะเดี๋ยวจะเบื่อการเมืองเราคุยพอสมควร มันก็จะมีเรื่องอีกเรื่องนึงที่กำลังดังเมื่อไม่กี่วัน 2-3 วันที่ผ่านมาไอ้แจ็คแบ็คโฮแผงฤทธิ์ คือคอนเทนต์ของมันเนี่ยเขาเรียกคอนเทนต์ขยะ แต่ผมก็เฝ้าติดตามมันนะบางทีมันก็คอนเทนต์บางอย่างเราก็ดูความกวนตีนของมันมันก็ดูอะไรเงี้ยมันก็ สร้างความรอยยิ้มแล้วก็กวนส้นตีนอะไรเงี้ยมันก็ดังมันนะเพราะผู้ติดตามมันเยอะ เพราะว่า มันดังมาตั้งแต่ทำในช่องแดงแล้วมันก็มีคนติดตาม เพราะในเฟซ จุดๆๆเนี่ยมัน 6.4 ล้านคน แล้วก็บนช่องแดงเนี่ย 8.59 ล้านคน แล้ว อินสตากุม 847K <coughs> ก็เราต้องยอมรับมันแต่มันพลาดมันเสือกไปทำที่ต่างประเทศ ถ้ามันทำในประเทศไทยทำมาหากินทำคอนเทนต์น่ะยอมรับมันเก่ง ยอมรับคนติดตามมันก็ตลกดีแล้วก็ให้กำลังใจคนค้าขายต่างๆ แต่พอไปต่างด้าวมันเคยไปอินเดียนะอันนั้นก็ตลก แต่เสือกไปญี่ปุ่นไปเต้นตรงนั้นเนี่ย มันคนละวัฒนธรรมกับ อินเดีย อินเดียก็บริบทก็อีกแบบหนึ่ง และเสือกไปเต้นตรงที่เขาเป็นจุดชมวิวดูภูเขาฟูจิที่สวย ซึ่งมันเคยมีปัญหามาก่อนหน้านั้น ที่เขาไปทำที่บังตาไม่ให้คนมายืนถ่ายรูปกัน เพราะมันกีดขวางการจราจร มันเกิดอุบัติเหตุบ่อย ทางการญี่ปุ่นเขาก็เลยสร้าง สุดท้ายมันก็มี สร้างคล้ายๆเซเว่นนะเข้าไปขายของอยู่ตรงนั้น แจ็คก็เดินไปเต้นตรงนั้น ก็เกิดเป็นประเด็น ก็สมใจอยากมันเนี่ยมันชอบทางสร้างภาพลบมันก็ดัง แต่โดนกระทืบจมดินไปแล้ว แต่มันไม่เข็ดหรอก เพราะดูท่าทางมันกวนตีนจริงๆ <coughs> มันไม่เข็ดหรอก <coughs> ออกจะมาขอโทษกี่ทีกี่ทีจะลบคลิปไปแล้วไม่รู้กี่ที แต่คนไทยเขาก็รู้สึกว่ามึงเป็นตัวปัญหา จากทางที่มึงเป็นคนที่สร้างเสียงหัวเราะ แต่ตอนนี้มึงเป็นตัวปัญหา แจ็คแป๊บโฮมก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้กำลังดัง แล้วข่าวล่าสุดอาจารย์เบียร์ป่วยเข้าโรงพยาบาลอีกแล้ว หมองดเยี่ยมแล้วนะตอนนี้ก็แต่ก็ไม่ถึงกับสาหัส ก็นอนให้น้ำเกลือนะ ก็เห็นใจอาจารย์เบียร์นะ มาแบกเดอะแบก พระคึกฤทธิ์โสติพโลถ้าจำไม่ผิด วัดนาป่าพง ซึ่งกำลังมีข้อหาเกี่ยวกับเรื่องยักยอกเงิน มันจะเจริญรอยตามไปกับเหมือนกับพระอลงกต อดีตพระอลงกตวันนี้ก็ยังต่อสู้คดีอยู่กับนมบีเขากลัวว่าจะจุดจบจะเป็นแบบนั้น เพราะมันมี จะจุดจบจะเป็นแบบนั้น เพราะมันมี หลักฐานที่โอนเงินไปที่เยอรมันประมาณ 12 ล้าน ก็เกิดปัญหาว่าเป็นการยักย้ายถ่ายเทเงินหรือเปล่า ผิดจุดประสงค์ในการที่คนเขามาทำบุญหรือเปล่า แล้วก็ยักยอกทรัพย์ที่ตัวเองมีอีก ซื้อรถหรูไว้ในรถ แล้วก็มีคนข้างตัวคือโยมที่ชื่อตามาอยู่ใกล้ๆ และก่อนหน้านั้นก็มีโยมผู้หญิงหลายคนเข้ามาพัวพัน และล่าสุดก็มีคนอ้างว่าไม่เห็นจะผิดอะไรเลย ใช่ไม่ได้ผิดอะไร แต่อย่าเกินงาม เขาอ้างว่าสมัยเมื่อพุทธกาลเนี่ย พระนางวิสาขาเนี่ยเขาก็เป็นโยมอุปถากให้กับวัดให้อย่าลืมนั่นมันอดีตนั่นนะอันนั้นโบราณ แต่ปัจจุบันเนี่ยคุณจะมาอยู่ใกล้ชิดแนบแทบจะ สิงกันอยู่เนี่ยมันน่าเกลียด ในประวัติพุทธเจ้าก็มีแค่ไม่กี่ตอนที่นางวิสาขาเข้าไปทำบุญหรือว่าไปช่วยบริจาคช่วยเหลือพระภิกษุป่วยอะไรเงี้ยมี แต่อันเนี้ยพระคึกฤทธิ์เอามาใกล้ชิดนั่งรถตู้มองตากันหยาดเยิ้ม โฟนอินกันเข้ามามีการเขินอายขับรถเป็นบอดี้เป็นโชเฟอร์ให้ตลอดเนี่ยมันก็เลยเป็นภาพที่ไม่ค่อยดีเขากลัวมันจะพลาดจะกลัวกลายเป็นว่ามาตุคามมันก็กลายเป็นอะไร ถล่มพระอีกแล้วอะไรประมาณนั้น เขาก็เลยกลัวกันและยิ่งมาเจอกันแบบหลักฐานในการโอนเงินในการทำหนังสือ อดีตนักข่าวช่อง3ก็มีปัญหาไปแล้วทีหนึ่งไม่ใช่เหรอไก่มีสุขอ่ะ ก็มีปัญหาไปแล้วอ่ะเกี่ยวกับกรณีเรื่องเงิน ท่านคึกอ่ะ ทำหนังสือพุทธวจนะ เล่ม11หนาปักขนาดนั้นอ่ะ เล่มละกี่บาท และให้สั่งจองว่าจะให้ทำครบ45เล่ม เอามาจากไหนเอามาจากฉบับสยามรัฐไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงไม่กล้าทำต่อกลัวเขาฟ้องลิขสิทธิ์ เพราะว่าไม่มีลิขสิทธิ์แต่ตอนนี้ลิขสิทธิ์อยู่ที่วิทยาลัยสงฆ์ ที่ไหนอ่ะ เขาดูแล ความเรียบร้อยตรวจสอบตัวอักษรอยู่เสมอ เพียงแต่ท่านคึกฤทธิ์เอามาพิมพ์ และสัญญาว่าจองจะพิมพ์ให้ครบ45เล่ม แต่ทำไม่ได้ ได้เล่ม11เล่มเดียว ก็เลยเกิดปัญหาและผมก็น่าเห็นใจนะถึงแม้ว่าอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมจะเป็นลูกศิษย์แล้วศึกษาพุทธวจนะและเอามาสั่งมาสอนเนี่ย ท่านก็เกิดจากพุทธวจนะแล้วก็เห็นใจอาจารย์คึกฤทธิ์ก็ไปดูแลไปก็เรียกว่า ไปเป็นพยานอะไรเงี้ยประมาณนั้น น่าเห็นใจแล้วก็ส่งใจเชียร์ว่าเขาประพฤติปฏิบัติตัวเอาพระพุทธวจนะมาพูดแล้วทำไมไม่ปฏิบัติเคร่งครัด คลิปที่เป็นไวรัลของผมแต่ตอนนี้มันล่อไป190,000แล้วที่ว่าเป็นโยมตาขับรถให้ส่งเสียงหัวเราะต่อกระซิกมีพระอยู่ด้านซ้ายแล้วก็มีโยมผู้ชายอยู่ด้านขวา พระธรรมวินัยไม่ได้ผิด มีคนมาด่าผมว่าผมอย่างนั้นเขาไม่ได้ผิดไปว่าผมก็บอกว่าไม่ได้ผิดพระธรรมวินัย แต่ความเหมาะสมถ้าเป็นหลวงตามหาบัวเป็นสายทางวัดป่าจะปฏิเสธในการเดินทางกับผู้หญิงที่เป็นโชเฟอร์ เขากลัวเกิดทางจิตใจ อยู่ใกล้กันได้กลิ่นตัวได้กลิ่นน้ำหอมได้อะไรเนี่ยมันจะเกิดราคะโดยไม่รู้ตัวและจิตมันแวบไปคิดลามกจกกระเปกขึ้นมาสังฆาทิเศษนะจ๊ะวัดป่าเขากลัวนะจ๊ะใกล้ชิดผู้หญิงสนิทสนมไม่ได้แต่วัดนาป่าพงสนิทชิดเชื้อได้ทำอาหารถวายโดยเฉพาะเจาะจงคนนี้ คนนี้จะต้องทำ จะบ้าเลย แล้วงี้กูอยากไปทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ใจอ่ะไม่ได้เลยเพราะเขาไม่กินของกูสิ ถูกไม่ถูก ถูกไม่ถูก การไม่เหมาะสม ตรงนี้มาติติงผมไม่ได้เกลียดชังพระคึกฤทธิ์นะ แค่เอาตอนนั้นอาจารย์เบียร์ดังแล้วผมก็ช่วยสนับสนุนในการพูดเรื่องธรรมะผมยังโดนฝ่ายที่เขาเกลียดอาจารย์ที่เขาต่อฟ้องร้องกับอาจารย์คึกฤทธิ์ก็คือ ทนายความผู้หญิงที่เรียนพระไตรปิฎกคนนั้นไง ป้าข้างบ้านที่มีปัญหากับอาจารย์เบียร์เขาเกลียด อาจารย์คึกฤทธิ์เขา ก็เลยเกลียดอาจารย์เบียร์ ว่าสอนทำผิดอย่างนั้น อย่างนี้ไม่ตรงอะไรเนี่ยเขาก็เกลียดชังขึ้นมาแม้แต่ทนายกระดูกผุของเขาอ่ะที่กำลัง ไม่ได้บวชเพราะว่าคดีความมันติดค้างอยู่เนี่ย มันก็เลยมีเป็นกรณีว่าเขาจะโค่นล้มพระคึกฤทธิ์อยู่เขาถึงเกลียดชังอาจารย์เบียร์ ถามว่ามันมีประโยชน์อะไรก่อนแต่พุทธศาสนาก็ลองดูกันต่อไปว่าไอ้พระพุทธวจนะกันเองเอามาทะเลาะกันเอง เขาต้องแยกแยะประเด็นด้วยพุทธวจนะแยกแยะประเด็นด้วยพุทธวจนะก็ดึงมาจากฉบับสยามรัฐมาพิมพ์ มันไม่มีส่วนเสียอะไรหรอกแต่เอามาพิมพ์เนี่ยมันก็ต้องตกหล่นกันก็ต้องตรวจสอบ ตัวอักษร และคึกฤทธิ์เอามาปั๊บเงินเข้ากระเป๋าใคร มูลค่ามันเยอะคนที่เขาศรัทธาแล้วก็เชื่อพระคึกฤทธิ์ แต่ตัวเองกลับปฏิบัติตัวย่อหย่อนในเรื่องสีกาเนี่ยมันไม่ดีเขากลัวมันจะเกิดความเสื่อมเสีย ก็เข้านั้น เป็นอย่างเงี้ย ฟังเพลินไหมครับเพราะว่าผมก็จะพูดประเด็นไม่กี่ประเด็นหรอกแล้วก็การเคลื่อนไหวต่างๆของความเป็นไปในสังคมไทย ก็ตอนนี้อาจารย์เบียร์ก็ป่วยอยู่นอนโรงพยาบาลนะโชคดีที่มีคนก็อุปถากอุปถัมภ์ค้ำจุนออกค่าใช้จ่ายค่าโรงพยาบาลขอให้อาจารย์เบียร์เขาก็หายมาแต่อาจารย์เบียร์เนี่ยเขาแยกแยะได้นะพระพุทธวจนะกับ เขาเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมทางสายวัดป่าเนี่ยเพราะเขาอยู่ทางสายวัดป่าเนี่ย บริกรรมพุทโธแต่พุทธวจนะปฏิเสธคำว่าพุทโธไม่ได้มีอยู่พระไตรปิฎกเห็นไหม เขาสุดโต่ง แต่อาจารย์เบียร์ก็ยังแยกแยะว่ากูลงอ่ะก็กูพุทโธแล้วกูจิตกูลงอยู่ความสงบ มันมีอีกกรณีหนึ่ง วันนั้นอาจารย์เบียร์ก็พูดถึงผู้ชายที่หัวโล้นใส่ชุดขาวแล้วก็มาต่อว่าอาจารย์เบียร์บูชาเงิน อาจารย์เบียร์อะไรนะเอาธรรมะมาหากินอะไรเงี้ยผมฟังผมยังมองว่า คนอาจารย์เบียร์แต่เขาไม่เอ่ยชื่ออาจารย์เบียร์เขาเอ่ยชื่อแบบคนมาพูดธรรมะเนี่ยไม่ได้ตรัสรู้ธรรมจริงหรอกไม่ได้ตรัสรู้เป็นโสดาบันแล้วมาสอนธรรมะได้ยังไง บูชาเงิน มีแต่ความอะไรนะมีแต่กิเลสอะไรเงี้ยผมฟังดูเราก็โต้แย้งในใจอยู่แล้วกับคนคนนี้ว่า อาจารย์เบียร์เขาไม่ใช่พระนะ อ้าว มึงบอกว่าถ้าไม่ตรัสรู้ธรรมเป็นอรหันต์มาสอนธรรมะไม่ได้ ตัวมึงก็สอนไม่ได้ เพราะมึงแปลว่ามึงยอมรับว่ามึงสำเร็จอรหันต์ใช่ไหม ปรากฏว่าผมไปดูคนมาดูมันน้อยมากอ่ะไอคนเนี้ยมาต่อต้านเนี่ยมาต่อต้านว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยผมยังมองเลยว่า เฮ้ยตัวมึง ยกตนข่มท่าน ถ้าคนที่จะตรัสรู้ธรรมมาตัดแล้วก็มา ก็เรียกว่ามาต่อว่าอาจารย์เบียร์เขาจะไม่พูดแบบนั้น คนนี้ผมมองดูแล้วมันก็แปลกๆเหมือนจะยกตนข่มท่านว่าฉันตรัสรู้ธรรมแล้วเอามาสอนธรรมะ พุทธศาสนายิ่งไกลเข้าไปอีกเลยนะเนี่ยกว่าจะมีคนตรัสรู้ธรรมมาสอนธรรมะเนี่ยมันก็หา นาลันทาเนี่ย ที่เป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งแรกของโลกที่มันแตกกระจายกันไปจนเหลือแต่ตึกเหลือแต่เสากระโดงเนี่ย มันเกิดจากการศึกษาแล้วห่างเหินกับประชาชนการร่วมศาสนกิจไม่มีทำให้ศาสนาอื่นเข้ามาแจมได้ศาสนาซิกศาสนาพราหมณ์ศาสนาฮินดูอ่ะ ใกล้งานแต่งงานงานศพแต่พวกพระที่ไปเรียนอยู่นาลันทาเกิดการแตกฉานในตำราท่องตำรากันตะบี้ตะบันไม่ค่อยปฏิบัติ ไม่ค่อยลงมาดูประชาชน มันแน่นอนแล้วโดนเติร์กเข้ามาบุกลุกจบเลยแตกกระจาย นาลันทาก็แตก เป็นอุทาหรณ์ให้เราได้เสมอนะครับว่าถ้าเราไปยึดติดส่วนสุดโต่งเหมือนกับ ทนายความที่มีปัญหากับอาจารย์เบียร์กับอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยมาบอกก็จะออกกฎหมายว่าใครไม่ได้เรียนพระไตรปิฎกห้ามสอนธรรมะ อนันตริยกรรมเลยนั่นน่ะ คุณไม่ใช่พระพุทธเจ้า คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาออกกฎหมายแบบนี้คุณมาสร้างความแตกแยกให้กับหมู่สงฆ์คณะสงฆ์เลยอ่ะ นี่แหละสำคัญนะนักการ ทนายความที่จบปริญญาธรรม9ประโยคแล้วบอกคำนี้ออกมาจะร่วมมือกับ ทนายกับกระดูกผูกว่าจะทำกฎหมายว่าใครไม่เรียนพระไตรปิฎกห้ามสอนธรรมะตายไม่มีใครอยากเรียนธรรมะเลยแม่งยากก็ยากขนาดนั้นแล้วมึงไม่ให้ใครเขาสอนไม่ให้เขาบอกเขาก็ มันไม่กระจอน กระจายเหมือนกับเกสรของดอกไม้แล้วให้ภูผึ้งมาลุมตอมไม่ใช่เหรอเกิดเมล็ดพันธุ์ต่อเนื่องละอองเกสรก็ไปผสมพันธุ์ในป่าแล้วก็ดอกไม้ก็เบ่งบานกระจรกระจายความหอมไม่ใช่เหรอ กว่าจะให้เขาตรัสรู้ธรรมคนคนหนึ่งกูถามว่าชาติเนี่ยมันจะมีใครตรัสรู้ธรรมสักกี่คนวะมึงจะมีพระอรหันต์เกลื่อนเมืองหรือเปล่ามันก็ยาก มันต้องค่อยๆเป็นค่อยไปใครเป็นจิตผู้นำจิตวิญญาณก็ต้องศึกษาให้ดีปฏิบัติให้ดีแล้วเอามาสอนมาสั่งไม่ใช่เหรอเอาแค่นั้นก็เพียงพอก่อนไหมแล้วจะพัฒนาต่อให้บรรลุโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีอรหันต์มันก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะเป้าหมายจริงๆเราอยากเป็นอรหันต์กันทั้งนั้นแหละจริงไม่จริง อาจารย์เบียร์มาพูดอาจารย์เบียร์ก็อยากเป็นพระอรหันต์ไม่อยากกลับมาชาติมาเกิดแล้วอย่างอาจารย์เบียร์ค้าขายก็ด่าอาจารย์บูชาเงินเนี่ยไอ้คนนั้นน่ะ อาจารย์เบียร์ก็บอกอ่ะทางวิสาขาก็ค้าขายฉ่ำ อนาถาบิณฑิกะเศรษฐีก็ค้าขายถึงร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีและอุปถากอุปถัมภ์จนหมดเนื้อหมดตัวโดนเขายืมเงินไปไม่คืนจนเทวดาจะต้องไป ทำดลใจให้กับไอ้คนที่ยืมเงิน อนาถาบิณฑิกะเศรษฐีให้คืนเงิน เนี่ยมันเรื่องราวการค้าขายอะไรกันสนุกสนานในพระไตรปิฎกมันมีปรากฏไม่ใช่เหรอ กลายเป็นว่า ปฏิบัติธรรมทำมาหากินไม่ได้ ไอ้คนนั้นนะทัศนคติไอ้คนนั้นอ่ะจริงไม่จริง โอ้โห กูต้องไปเรียนก่อนกูถึงจะบอกธรรมะคนได้โอ้โหเชี่ยกูอ่านมาแม่งกำลังขึ้นเลยปฏิบัติกำลังถึงจุดนี้อยากบอกคนว่ะให้เกิดไฟในการปฏิบัติทำไม่ได้ กฎหมายก็ห้ามไว้ ศาสนาเท่าไหร่มันก็ไม่กระจรกระจายอะไร จริงไหมถ้าอาจารย์เบียร์ต้องพิสูจน์ดิ ทองแท้ไม่กลัวแพ้ไอ้กลัวกาลเวลาพิสูจน์แล้วดูที่อาจารย์เบียร์จะได้บวชและเป็นพระที่ดีหรือเปล่าตรงนั้นนะทั้งชีวิตของแก แกจะบวชแล้วแกสึกมามีเมียก็เรื่องของแกหรือ แกคิดไปบวชแล้วแกก็ไม่อยากถอยกลับมาแล้ว เป็นข้อพิสูจน์หลายๆอย่างผมถึงบอกว่าไอ้คนที่มาวิพากษ์วิจารณ์อาจารย์เบียร์นี้ผมว่ามันตื้นเขินเกินไป มันเป็นการอิจฉาริษยาแล้วก็เอามาบัฟเอามาพูดเพื่อให้ตัวเองอ่ะ ได้ยืนอยู่ในโลกโซเชียลได้มากกว่า นี่แหละ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับฟัง อันไหนไม่มีประโยชน์อันไหนที่มันดูแล้วเราคุยกันเป็นห่วงบ้านเมืองเป็นห่วงศาสนาเป็นห่วงคนทำความดี ผมเคยไปจดข้อความของพระองค์หนึ่งเขาบอกให้อธิษฐานในเรื่องที่คุณกำลังแบบ อยากจะได้เงินหรือจะได้ค้าขายต้องเอ่ยว่าด้วยบุญนี้ ด้วยกุศลนี้ที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาด้วยความตั้งใจเนี่ย ขอส่งผล ในตอนนี้ขณะนี้ที่ข้าพเจ้ากำลังค้าขายเลย เจาะจงเลย ช่วยกันอธิษฐานแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นเลย ด้วยบุญนี้ ด้วย ผมจำไม่ได้นะด้วยบุญนี้ ด้วยกุศลนี้ที่ข้าพเจ้ากระทำมาทั้งหมด ขอให้ได้รับผลดีในตอนขณะนี้เลย ไม่ต้องรอชาติหน้าไม่ต้องรอเลยขณะนี้ทำการค้าขายทำอะไรขอให้ได้เดี๋ยวนี้และตอนนี้เลยสาธุทุกคนขอให้ได้ตอนนี้นะตอนนี้บุญกุศลที่ทุกท่านกระทำมากุศลทุกอย่างที่กระทำมาขอให้ข้าพเจ้าได้รับผลในตอนนี้ขณะนี้ได้เลย ทุกคนจะได้รับทรัพย์ก็ตอนนี้เลยกับบุญกุศลแล้วมันก็จะเปิดทางให้ทุกคนเลยลองดูนะครับใครจะ ได้ดียังไงก็ช่วยกันบอกแล้วกันขอให้ได้ตอนนี้ขณะนี้กับบุญกุศลที่ทุนทำมาเลย ลาก่อนเจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้